มาพบกับครูนาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เรียนไปแล้วนักเรียนได้อะไรบ้างเอ่ย
ได้ความรู้
ได้ความรู้แล้วเหนื่อยปะแล้วเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เหนื่อย อันนี้รุด ตั้งใจเรียนนะคะทุกคน ถ้าเหนื่อยนั้นเดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปเที่ยวดีกว่า
อยากไปเที่ยวกันไหมเอ่ย อยากไหมนะคะ อยากไปไหม
อยากไปค่ะ
เดี๋ยวครูจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า
ทุกคนลุกขึ้นค่ะ
ลุกขึ้นกันเลยค่ะลุกขึ้น
ออกมาข้างๆโต๊ะเลยนะคะ ที่ว่างๆเลย
เดี๋ยวครูนาครูเป้แล้วก็ครูเกล จะสาธิตให้นักเรียนดูก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวนักเรียนทำตามครูนะคะ เริ่มพร้อมใช่ไหมครูเกลพร้อมยังพร้อม1 2 3ไปทะเลกัน3 คน3 คนไปทะเลกัน3 คน3 คนอยู่ที่ชายทะเล เรานั้นแสนอาเฮ ชูบิดุปั๊บชูบิดุบิดุปั๊บเธอมองฉันฉันก็มองเธอเธอมองฉันฉันก็มองเธอ ลา ลาลา ลาลาเอลเอลเอลลา ลาลาลา ลาลา ลาลาเอลเอลเอล อ่ะไป ทะเลกัน6 คน6 คนไปทะเลกัน6 คน6 คนอ่ะอยู่ที่ชายทะเล เรานั้นแสนฮาเฮ ชูบิดุปั๊บชูบิดุบิดุปั๊บเธอมองฉันฉันก็มองเธอเธอมองฉันฉันก็มองเธอ อ้าวว้าวเลยค่ะเลยค่ะจับมือเลย ลา ลาลาลา ลาลา ลาลา โอเค เราได้กลุ่มแล้วนะคะอยู่ประจำกลุ่มเลยค่ะนี่คือกลุ่มที่1และนี่คือกลุ่มที่2คุณเอลเริ่มเกมเลยค่ะ
ก็ให้นักเรียนนะคะออกมาตั้งเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งเลยค่ะ กลุ่ม
ที่แต่ละคนนะคะออกมายืนเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งเลยค่ะ
มา
เราก็จะออกมาจริง
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวก่อนเราก็ต้องมาทราบกติกากันก่อนนะคะแต่ว่าครูยังไม่ได้บอกชื่อเกมเลย
นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าเป็นเกมอะไร เกมของเราคือเกมไข่เรียงคำนั่นเองค่ะ
แค่ชื่อก็แล้วใช่ไหมคะ
ก่อนที่เราจะมาเล่นเกมนะคะ เราจะมารู้กติกากันก่อนค่ะ ก็คือให้ผู้เล่นนะคะออกมา1คน แล้วก็วิ่งไปนะคะ ด้านหลังเห็นตะกร้าสีฟ้าไหมคะ เป็นตะกร้าที่มีไข่บรรจุอยู่นะคะ